สวัสดีค่ะผอ.จันจิราพิทักษ์ค่ะ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดา เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถที่จะเปิดทำการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนได้ ในวันนี้ทางโรงเรียนจึงได้นำคณะครูและบุคลากรของโรงเรียน มาทำความรู้จักกับท่านผู้ปกครองนะคะ เพื่อที่จะแนะนำให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบว่า คุณครูท่านไหนสอนวิชาอะไรและประจำชั้นชั้นไหนนะคะ และในโอกาสนี้จะขอนำเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ของโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดา ซึ่งเราได้เปิดทำการเรียนการสอนมาตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เราได้จัดการเรียนการสอนเป็น 4 รูปแบบ โดยได้จัดทำเอกสารนะคะ ประกอบด้วยระดับชั้นปฐมวัยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษา และก็ระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ ก็คือจะตามระดับชั้นนะคะ ซึ่งเรามีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เราก็ได้จัดทำเอกสารและมอบให้กับท่านผู้ปกครอง โดยได้จัดทำการเรียนการสอนตามบริบทความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ เราได้จัดเป็น 4 รูปแบบสำหรับรูปแบบที่ 1 ก็คือนักเรียนที่มีความพร้อมในด้านของเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ รูปแบบที่ 1 นี้เราจะจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ โดยให้นักเรียนเข้าเรียนเป็นรายวิชา และคุณครูผู้สอนก็จะเช็คเวลาเรียนเป็นรายวิชานะคะ รูปแบบที่ 2 ก็คือการเรียนแบบ on demand เราจะใช้การเรียนโดยใช้แอปพลิเคชันไลน์กลุ่มนะคะ นักเรียนก็จะเข้าไปเรียนในไลน์กลุ่ม โดยมีคุณครูประจำชั้นนะคะ ช่วยดูแลนะคะ แล้วก็ จัดการเรียนการสอนนะคะ ตามรายวิชาต่างๆ ในแต่ละวัน แล้วก็ติดตามนักเรียนโดยใช้เอกสารใบงานนะคะ เป็นหลักไม่ยึดกับ รายวิชาเรียนนะคะ แต่ยึดตามภาระงานและหลังเลิกเรียน 15.30 น.นะคะ คุณครูประจำชั้นก็จะเช็คเวลาเรียนให้กับนักเรียนนะคะ และรูปแบบที่ 3 ก็คือการสอนให้กับนักเรียนโดยใช้ on hand นะคะ ก็คือยึดเอกสารเป็นหลัก แต่นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนในไลน์กลุ่มได้นะคะ โดยนักเรียนกลุ่มนี้จะเป็นนักเรียนที่สามารถเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่ม แต่ไม่สามารถจะเข้าเรียนในเวลากลางวัน เนื่องจากท่านผู้ปกครองจะต้อง ไปทำงานในช่วงเวลากลางวันนะคะ นักเรียนกลุ่มนี้ก็จะสามารถเข้าเรียนในเวลากลางคืนหรือวันหยุดได้ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ จะส่งสื่อการเรียนการสอนที่เพื่อนได้เรียนตอนกลางวันไว้ในห้องเรียนกลุ่มไลน์แล้วนักเรียนก็จะเข้ามาศึกษานะคะ ถ้าเกิดว่ามีความข้องใจไม่สามารถที่จะทำใบงานตรงไหนได้ หรือแบบฝึกไหนได้ ก็สามารถจะสอบถามคุณครูไว้ในไลน์กลุ่ม แล้วคุณครูก็จะเข้ามาตอบให้นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ 3 โดยการเรียนแบบ on hand นะคะ และกลุ่มที่ 4 ก็คือเราจัดการเรียนการสอนแบบ onsite ให้กรณีพิเศษสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถที่จะ มาเรียนในกลุ่มไลน์ได้นะคะ ก็จะมาเรียนที่โรงเรียนเป็นการสอนซ่อมเสริมให้นะคะ ตามมาตรการโควิด โดยมีการที่ให้นักเรียนนะคะ สวมแมสแล้วก็รักษาระยะห่าง แต่นักเรียนกลุ่มนี้สำหรับโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดาก็มีจำนวนไม่เยอะมากนะคะ ซึ่งทำให้การจัดการเรียนการสอนในเรื่องของออนไลน์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนา สามารถดำเนินการเรียนการสอนไปได้ด้วยดี ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเทศบาล 2 ด้วยดีเสมอมานะคะ และโอกาสสุดท้ายก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมของจังหวัดนะคะ รักษาสุขภาพตัวเอง รักษาสุขภาพของบุตรหลานของเรา เพื่อเราจะก้าวผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน รอวันที่โรงเรียนจะได้เปิดเรียนในช่วง เวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็ขอแสดงความห่วงใยและขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจิรภาแซ่อิ่ว รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 บ้านสะเดาค่ะ
สวัสดีค่ะ นางอัญมณีเอียดทอง ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวหันษามหาพรหมประเสริฐ ตำแหน่งธุรการโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพรสวรรค์สหวิริยะ ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูจิ๊บนางสาว Sirinat Yingnaikeat นะคะ ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สอนวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูวันปัญจมาพรเพชรฉาย เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายม.4 ม.5 และม.6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูยา นางสาวสุริยาอาลี ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 สอนวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6
สวัสดีค่ะ ครูปิยนุชหนูนวล ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สอนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 และวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูตีนีค่ะ นางสาวคาตินีเจและ เป็นครูประจำชั้นม.6 สอนรายวิชาภาษาจีนชั้นม.4 ถึงม.6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูแพรนะคะ นางสาวเบญจวรรณแซ่ลิ่ม ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ สอนรายวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเราะนะคะ นางสาวนุจรินทร์บัตหลี สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมครูแก๊ปบรรณวิทย์เกิดขนบุตร สอนรายวิชาดนตรีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ
สวัสดีค่ะครูเนค่ะ นางสาวอรณีเหมหมุน สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อครูเจครับ นายชิติพัฒน์บุญภักดีครับ สอนในรายวิชานาฏศิลป์มัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูวิลาวันนิมบรรจง สอนรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธนวรรณกลมทอง สอนวิชาการงานอาชีพม.4 ม.5 ม.6 ค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อนายพิเชษฐ์จูดเกลี้ยง สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ
สวัสดีครับ ครูชิดครับ นายชิดเอียดทอง สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสักยะสาและค่ะ สอนวิชามาลายูชั้นม.4 ค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อคุณครูอิบรอฮิมจงรักศักดิ์สอนวิชาภาษามาลายู ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
สวัสดีครับ นายวรหัสชัยสุวรรณรับผิดชอบสอนวิชาลูกเสือในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ครับ